สวัสดีเช้านี้ค่ะ เช้านี้ที่บ้านเราตอนสายๆ นิดนึงนะคะ เราก็จะนำเสนอเมนูซอยจุ๊นะคะ ซึ่งเป็นอาหารอีสานบ้านเราเนาะ เนื้อสดๆ เลยค่ะ เนื้อนำเสนอค่ะ วันนี้นำเสนอเมนูนะคะ เมนูลาบเนื้อสดๆ เลยจ้า สดอีหลีเลยจ้ะ สดอีหลี สดคักอีหลี สด อุ้ย แต่แซ่บอีหลี มาบ้านเฮานี่ต้องได้กินของดีๆ จั่งซี้ล่ะจ้ะ อันนี้บ่ต้องดราม่าเด้อจ้ะ เป็นการนำเสนอวิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ว่ามีการใช้ชีวิตจั่งใดนะคะ บ้านเฮาก็กินอยู่ กินแบบนี้แหละจ้ะ กินดี กินง่ายอยู่ง่ายเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดคลิปนะคะ เฮาก็นำเสนอสิ่งดีๆ ให้กับเพื่อนๆ ชาวครีเอเตอร์เฮาเนาะ ก็เฮาก็จะไปลงคลิปอีกแบบนึง สดอีหลีจ้ะ สดอีหลี สด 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 สดดีอีหลี สดดีอีหลี อุ้ย สุดยอด แดงสดๆ เลย สดสวยงามมากเลยค่ะ สดจริงๆ สวยจริงๆ ค่ะ อันนี้ก็ต้องขออภัยคนที่ไม่กินเนื้อด้วยนะคะ ไม่ต้องดราม่ากันนะคะ อันนี้คือการทำคลิปนำเสนอวิถีบ้านเราให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันนะคะ อันนี้ก็สดๆ กันเลยนะคะ มาบ้านเราต้องได้กินของดีๆ ค่ะ ดูดิ มาบ้านเราต้องได้กินของดีๆ นะคะ โอ้ สวยงามมากเลยนะคะ นี่บรรยากาศบ้านเราเลยจ้า ไม่ได้ไปทำเถียงนา บ่ เขาจะมาเดือน
เอาช่างมา มา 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 มากัน
หอมท่านเลยล่ะ
นี่จ้ะ ไม่กินได้
บรรยากาศ เอามาเป็นขวดโลด ผู้ใดอัน
ตา
ผู้ใดสิกินนำเราว่าซั่น
ตาเอ้ย
บ่ เอาป๋องเดียวให้ค่ะ ถ้าเรากินคนเดียว
ใส่หอมเลย
ขวดนึงก็
เพื่อน